สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster จาก Lanchaster Room ครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวของสปิริตในตำนาน สปิริตแห่งสายลม ซึ่งเป็นตอนที่ สี่ แล้วนะครับ สปิริตแห่งสายลม ซึ่งเป็นตัวแทนของเทพสายลมแห่งยุคโบราณ Ancient Irismon หรือเพื่อนๆบางคนจะเรียกว่า Ancient Kasemon นะครับสำหรับผมนั้นผมขอเรียกว่า Ancient Kasemon ละกัน Ancient Kasemon นั้นเป็นผู้ควบคุมสายลมได้ดังใจนึก พลังของเธอนั้นได้ถูกสืบทอดออกมาอยู่ในสองสาย สายแรกก็คือดิจิมอนเผ่าพันธุ์นก และสายพันธุ์ดิจิมอนเผ่าพันธุ์ภูตนะครับ และสืบทอดออกมาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสปิริตแห่งสายลม ซึ่งสปิริตแห่งสายลมนี้ได้แบ่งออกเป็น สอง ชนิดนั่นก็คือ Human Spirit of Wind และ Beast Spirit of Wind ครับ ทั้งสองชิ้นนี้เปรียบเสมือนไอเทมที่สามารถใช้เพิ่มพลังได้ทั้งมนุษย์และดิจิมอนครับ ยิ่งผู้ใช้มีความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ พลังก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นครับ ระดับพลังของ Human Spirit นั้นจะอยู่ได้แค่ระดับร่างโตเต็มวัยถึงร่างสมบูรณ์ครับ ส่วน Beast Spirit นั้นจะได้รับพลังมหาศาลกว่าร่าง Human Spirit แต่ก็มีโอกาสสูงที่จะถูกดูดกลืนจิตใจไปครับ ทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งได้ พลังของร่างนี้จะอยู่ในระดับร่างสมบูรณ์ถึงร่างสุดยอดครับ และใครก็ตามที่ครอบครองพลังแห่ง Human Spirit of Wind จะกลายเป็นแฟริมอน ดิจิมอนที่สามารถใช้พลังสายลมศักดิ์สิทธิ์ได้ ตัวของแฟริมอนนั้นสามารถสร้างภาพลวงตารอบๆของตัวเธอได้ เพื่อให้ศัตรูนั้นเกิดความสับสนและหวาดกลัวในตัวของแฟริมอนครับ ตัวของแฟริมอนนั้นยังสามารถสร้างคมมีดวายุ หรือเรียกว่าคาไมทาจิได้ โดยคาไมทาจินี้จะสามารถใช้โจมตีศัตรูได้ แฟริมอนนั้นไม่ชอบที่จะออกไปอยู่แนวหน้าของการต่อสู้ เธอมักจะทำหน้าที่เป็นหน่วยสอดแนม หรือ support เพื่อนร่วมทีมซะมากกว่า แฟริมอนมีนิสัยที่ไร้เดียงสา เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น มองโลกในแง่ดี และบางครั้งตัวเธอก็เผลอพูดเรื่องเสียหายๆของคนอื่นออกมา และนินทาคนอื่นอยู่เสมอ นั่นก็เพราะว่าความไร้เดียงสาของเธอนั่นเอง แต่ก็เพราะว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายกับคนอื่น จึงทำให้ทุกคนนั้นมักให้อภัยและเป็นมิตรกับเธออยู่เสมอครับ ท่าไม้ตายของเธอก็คือ ทอร์นาโดแกมบ้า เป็นการใช้ลูกเตะสร้างพายุหมุนเข้าโจมตีศัตรูครับ ในขณะเดียวกัน ผู้ใดก็ตามที่พยายามครอบครองพลังของ Beast Spirit of Wind จะถูกความคลุ้มคลั่งของสัตว์ป่าที่ดุร้ายเข้าครอบงำ แต่ถ้าควบคุมมันได้แล้วก็จะทำให้ได้รับพลังที่สูงกว่าร่างของเฟริมอนครับ พลังแห่งพายุที่บ้าคลั่งนี้ได้รวมตัวกันกลายเป็นชูสมอน ตัวของชูสมอนนั้นมีความเป็นผู้ใหญ่อย่างมาก อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเธอนั้นผ่านโลกมาอย่างยาวนาน ทำให้เธอนั้นมีนิสัยที่สุขุมเยือกเย็น แต่ตัวของเธอนั้นก็มีนิสัยส่วนตัวที่มักชอบแกล้งคนอื่นให้อับอายและตกใจอยู่บ่อยครั้งครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่สาระสำคัญของพลังนี้ ตัวของเธอนั้นมักใช้สัญชาตญาณดิบในการต่อสู้ บ่อยครั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นต่อสู้ไปเพื่ออะไร และเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอนั้นสับสนกับการกระทำของตนเอง เธอจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และเริ่มร่ายเวทมนต์สายลมโบราณ ให้เมโสโปเตเมียใส่ศัตรู ท่าไม้ตายของเธอก็คือ กิลกาเมสสไลเซอร์ เป็นการควบคุมสภาพอากาศรอบๆตัวเธอโดยกรงเล็บครับ เมื่อใดก็ตามที่เธอข่วนอากาศนั้นศัตรูก็จะถูกข่วนไปด้วย ทำให้ศัตรูนั้นได้รับบาดแผลที่สาหัสเลยทีเดียวครับ และเมื่อใดก็ตามที่ Human Spirit of Wind และ Beast Spirit of Wind ทั้งสองได้มารวมตัวกัน จะเกิดการ Double Spirit ผู้ใดก็ตามที่ใช้ Double Spirit นี้ จะได้รับพลังที่แท้จริงของหนึ่งในสิบนักรบในตำนานไป ทั้งพลังที่ดุร้ายของ Beast Spirit และสติปัญญาที่สูงส่งของ Human Spirit จะกลายเป็น Jet Silphymon ด้วยกังหันลมยักษ์ขนาดใหญ่ของเธอนั้นทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้พลังแห่งสายลมทำอะไรเธอได้ และพลังแห่งสายลมนั้นก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังของตัวเธอ เปรียบเสมือนกังหันลมยักษ์ที่จะเปลี่ยนพลังงานลมให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ ตัวของเธอนั้นมี speed ที่สูงเทียบเท่ากับเครื่องบินเจ็ตเลยก็ว่าได้ครับ จึงไม่แปลกที่ใครต่อใครนั้นจะมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเธอ จนบางครั้งการเคลื่อนไหวของเธอนั้นทำให้รู้สึกว่ามันคือสายลมมากกว่าตัวเธออีกครับ ท่าไม้ตายของเธอก็คือ Jet Blister เป็นการยิงกระสุนลมออกมาจากแขนของเธอนั่นเอง และท่าไม้ตายสุดยอดของเธอนั้นก็คือ Ultra Turbulence เป็นการใช้กังหันลมขนาดยักษ์ของเธอ ในการสร้างพายุที่รุนแรงกว่าร่างของ Beast Spirit หลายเท่าเลยครับ โดยความเสียหายของท่านี้จะรุนแรงมาก รุนแรงจนเรียกได้ว่าระดับภัยพิบัติจากวาตภัยก็ว่าได้เลยครับ สเกลพลังของ ดิจิมอน Double Spirit เนี่ย มันออกจะเวอร์ๆไปหน่อยนะครับ ต้องเข้าใจว่าในโลกของดิจิมอนเนี่ย แค่ดิจิมอนในร่างสมบูรณ์บางตัวนั้น มีพลังระดับเท่ากับหัวรบนิวเคลียร์เลยก็ว่าได้ จึงไม่แปลกที่ดิจิมอนบางตัวนั้น จะมีสเกลที่เวอร์วังอลังการ แต่บางตัวนั้นก็ดูเหมือนว่าจะโดน nerf ซะจนเรียกได้ว่าไอ้ร่างแบบนี้จะมีทำไม ร่างก่อนหน้านี้ยังเก่งกว่าด้วยซ้ำ แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางร่างนั้นเก่งจริง เก่งจนเรียกได้ว่าโกงไปไหม แต่ก็นั่นแหละครับ มันขึ้นอยู่กับผู้แต่งว่าผู้แต่งนั้นจะเลือกให้ดิจิมอนตัวไหนนั้นเก่ง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์หรือติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมใน Lanchaster แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ